สวัสดีครับ ตะเลยบ่ ตะបានเลย បាទ ลูกค้ามาดูรถนะครับ ลูกค้ามาดูรถไถนะครับ ไม่รู้ว่าจบไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะให้เขาดูก่อน เสียงนิ่มครับ เครื่องไม่มีปัญหาครับ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่มีเยิ้ม เดี๋ยวให้เขาดูก่อนครับ มากันสามคนนะครับ ลูกค้าจากบุรีรัมย์นี่เองนะครับ ไม่ไกล เดี๋ยวให้ลองขับดูครับ เกียร์ 1 ก็เกียร์ว่าง เกียร์ 1 2 3 เจ นี่เต่ากระต่าย แค่เนาะ ขับ 4 เดี๋ยวให้เขาดูก่อนครับ ไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่านะครับ รถไม่มีปัญหาอะไรนะครับ รถผมขับเองทุกปีนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ ปีหนึ่งก็ 100 กว่าไร่นะครับไถนาเจ้าของนะครับ ไม่ค่อยได้รับจ้างนะครับ ดันดินก็ไม่ได้ดันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีงานดันแล้วนะครับ ที่บ้านผมตอนนี้นามันโล่งหมดแล้วนะครับ เนี่ยแห้งๆเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้ายังไม่เอานะครับ ไปแล้ว ต่อเกินนะครับ ต่อราคาเยอะมาก ก็เลย ผมสู้ไม่ไหวนะครับ ต่อขนาดนี้นะครับ จากที่ผมลง 30 กว่านะครับ ต่อเหลือ 30 ถ้วนนะครับ 30 ถ้วนแล้วก็จะเอาตัวนี้ด้วยนะครับ จะเอาโรตารี่กับผานบุกเบิกด้วยนะครับ โอ้โห ต่อขนาดนี้ ผมลดสุดๆ ให้นะครับ เหลือ 35 นะครับ ได้ผานตัวนี้นะครับ ก็ได้ผานตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดดันหน้านะครับ นะ 35 นะครับ เขาจะต่อเหลือ 30 นะครับ แล้วก็จะขอผานนะครับ ขอตัวนี้กับตัวนี้ไปด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ไหวนะครับ เอา ใครสนใจนะครับ ก็มาดูนะครับ ลดเหลือ 35 แล้วนะครับ ไม่รวมตัวนี้นะครับ โรตารี่กับผานบุกเบิกนะครับ เฉพาะตัวรถนะครับ แล้วก็มีดันหน้ากับผานหลังนะครับ 35 นะครับ เอา ใครสนใจก็มาดูเลยนะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับ วันนี้ลูกค้ามาดู แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเอานะครับ ผมก็ประกาศขายต่อเลยนะครับ เหลือ 35 นะครับ หรือว่าจะเอาตัวนี้ด้วยก็คุยกันได้นะครับ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ติดต่อผมโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ